Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมท WARZ เซิร์ฟหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เซิร์ฟเวอร์แนว PVP สุดมัน อ่า อ่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเว็บ ผมก็เข้ารอเว็บแล้ว อ่ะ เว็บของมัน อ่ะ มาดูกันครับว่าสมัครใหม่ตอนแรกอะไร ผมก็เข้ารหัสอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ ผมสมัครไปแล้ว จี ซี จะได้อยู่ หนึ่งแสน จี ซี นะครับ ส่วนเงินดอลลาร์ก็จะได้อยู่ หนึ่งแสน อันที่ แปดสิบแปด ผมไปเล่นไปแล้ว ผมมาลองเล่นแล้ว มันก็โอเค อ่ามาดูระบบเติมเงินผ่าน True Money อ่า ผ่านบัตร อันนี้ครับคือโปรโมชั่น อ่า เซตห้าสิบ ได้กล่อง กล่องไอได้เซต เซตที่เป็นเซตที่เป็นเซตปืนอ่ะ ปืนกล เป็นเซตปืนกล อ่า เซตเซตมีปืนกล อ่า เจ็ดเซต เซตที่มีสไนอ่ะ สามเซต โอเค เก้าสิบ อะไรก็ประมาณนี้ ส่วนเพชรผมยังไม่ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรครับ ว่าต้องเอาไปทำอะไร กล่องอันนี้ อันนี้เหมือนกล่อง อันนี้เป็นตู้เซฟนะครับ อันนี้เหมือนบังเกอร์ แต่เป็นนี่เป็นตู้เซฟนะครับ อันนี้ตู้เซฟ ห้าร้อย อ่า หนึ่งกล่อง หนึ่ง หนึ่งตู้ หนึ่งพัน สองตู้ อ่า แล้วชื่อไทย ชื่อไทยต้องเติม ห้าร้อย บาท จะได้ชื่อไทย แล้วก็ชื่อสีนะครับ อ่า แล้วก็ หนึ่งพัน ก็ได้สองสิทธิ์ ชื่อไทย ชื่อสีเหมือนกัน เติมคูณสองทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เติม หนึ่งพัน บาท รับ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็ความสามารถก็ตายเกิดไวขึ้น สิบ วิ อ่า รีเลือด สองเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่า มาดูตัวละครกันครับ อันนี้ สามร้อย จะดูดไวขึ้น สี่เท่า วิ่งไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตัว สามร้อย แล้วมาดูตัว ห้าร้อย ดูดไวขึ้น ห้าเท่า อ่า ห้าเท่า เพิ่มมาตัวเท่านึง วิ่งไวขึ้น สามสิบ อ่า โอเคนะครับ นี่โปรโมชั่นเซตเติมก็ประมาณนี้ อ่า เติมทูเติมอะไรก็ประมาณนี้ อ่า แล้วมาดู เติม wallet กัน เติม wallet เติม wallet อืม อ๋อ ลืม ขอโทษครับ อ่า เติม wallet เราต้องไปเติมกับแอด เราต้องทักแชทแอดไปเองว่าขอเติม wallet นะครับ อ่า ส่วนไอเทมสุ่ม ไอเทมสุ่ม ของก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือไอเทมสุ่ม อ่า สุ่มครั้งละสอง สองแสนห้าหมื่น จี ซี อ่า เซตสุ่มก็ของพวกนี้ก็ประมาณเท่าๆกับเซตห้าสิบเลยนะครับ ของสุ่มเนี่ย เท่าๆกับเซตห้าสิบเลย อ่า สุ่ม อ่าแล้วมาดูเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่ออะไร นี่ครับก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเคหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วน ส่วนตัวเกมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับนี่ผมก็เปิดไปแล้วนี่ ตัวเกมก็จะประมาณนี้ครับ มาดูนี่ของผมเตรียมไว้แล้วล่ะ ดูตรงคลังอ่าคลังเขาแจกแม็กอย่างละสามหมื่นอ่า ก็อาหารอ่าไม่มีอ่านี่ครับนี่ ยาบังเกอร์ อย่างละสามหมื่นนะนี่กล่องพวกนี้สองร้อย อย่างละสองร้อยอ่าเฮ้อ อ่าแล้วเซตพวกนี้ สามารถยิงเซตห้าสิบได้ คนที่เป็นสายฟรีจริงๆอ่ะ อยู่ได้เลยเซิร์ฟเนี้ยอยู่ได้เลย ผมรับประกันอยู่ได้เพราะผมไปลองมาแล้ว ได้เซตห้าสิบแล้ว ยิงเซตห้าสิบตายด้วย แต่ไม่ได้ <laughs> อ่าแล้วเรามาดูร้านค้ากันครับอ่าปืนแม็กก็ประมาณนี้ครับ อ่าอาหาร ก็ประมาณนี้นี่ของ ตู้เซฟ ตัวละโคง เนี่ยของที่เขาแจกก็หนึ่ง จี ซี หมด แล้วมาดูส่วนตัวละครบ้าง นี่ตัวละคร ตัวละครเขาแจกแค่ตัวเดียวนะครับแจกตัวเดียว นอกนั้นก็ไปเติมซื้อสุ่มเอาครับ นะ แล้วส่วน skill เขาแจกเต็มทุกตัวนะครับ skill เต็มทุกตัว ครับผมต่อไปก็ ไปดูเซิร์ฟกันครับ อ่ามาดูเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งกัน อ่านี่เซิร์ฟหนึ่งหนึ่ง เซิร์ฟหนึ่งหนึ่งเซิร์ฟพวกนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟอ่า เล่นได้ทุกปืนอ่า อันนี้ก็ no gun หนึ่งหนึ่ง no gun อ่า อันนี้ สองสองเหมือนกันครับเหมือนกันหมดสองสองสามสามเหมือนกันครับ อ่าส่วนเราไปดู เข้าไปดูสักกัน เซิร์ฟหนึ่งหนึ่ง no no gun อ่ามาดูกันครับว่าเซิร์ฟมันเป็นยังไง อ่าเต็ม โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเข้าไปมีคนก็ได้อ่ะ เข้าเซิร์ฟใช้กลได้นะครับ ของก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อ่ะเราก็เข้ามาละ นี่ครับ หน้าตาของเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับนี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เอามีคนด้วย นะครับผมขออนุญาตเปิด macro ก่อนนะ กด ทับ บี เค ได้นะครับ อ่ะเปิดมาแล้วป่ะ อ่ะผมลองยิงกันกับเขาดู อ่ะครับ ออกมาได้ครับ อ่า หัวเม็ดเดียว หัวเม็ดเดียว เซิร์ฟที่หัวเม็ดเดียวนะฮะ อ่า ต่อไปผมขอไปพาไปดูเซิร์ฟ PVP กันครับ อ่ะ ไป อ่า เซิร์ฟ PVP ก็จะประมาณนี้ครับ มี safe zone มี shipping yard มีแพนบอลเลโก้ อ่าครับ ส่วนสามเซิร์ฟนี้ สามเซิร์ฟข้างล่างนี้คือเซิร์ฟ no rare ไม่มีเซตห้าสิบครับ นี่สามเซิร์ฟนี้ไม่มี no rare no rare ไม่มีเซตห้าสิบ อ่า เราไปไปดู safe กันครับ เข้าไปดู safe อ่ะ นี่คือหน้าตาของ safe ครับผม safe safe เซิร์ฟเซิร์ฟ safe นี้ก็จะประมาณนี้ครับ มีคนมีคลังมีร้านค้าปกติครับ อ่า แล้วก็ safe ออกข้างนอกยิงกันตายนะครับ ออกยิงกันได้ safe นี้ เซิร์ฟนี้ safe ยิงกันได้นะครับ ไปดูครับ ไปดูครับ ไปดู ปึ๊บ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  อ่ะ ดูครับ นี่ยิงกันได้ ยิงได้นะฮะยิงได้ เซิร์ฟนี้ยิงกันได้นะฮะ safe นี้ อ่ะ เราไปดู ไปดู PVP กัน ไป เอาคนอยู่เล็กก็ไปครับ ผมจะพาเข้าไปยิงคนดูครับ อ่ะ นี่ครับ นี่ มาแตกครับผม อ่ะ อ่ะ แตก อ่าเซิร์ฟ เราตายแล้วเราไม่ต้องกดออกนะครับเซิร์ฟนี้เราตายเกิดในเซิร์ฟตายเกิดในเซิร์ฟได้เลยนะครับ ประมาณสิบสองวิเราตายเกิดในเซิร์ฟได้เลยครับ ไม่ต้องกดออก นี่เป็นไงครับ เราเอาของลงมาเล่นได้เลยไม่ต้องกดออกเซิร์ฟ อ่ะครับสำหรับการรีวิวผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากเล่น WarZ Serve สามสองหนึ่ง ซี ผมจะทิ้งลิงก์ description ไว้ใต้คลิปนี้ครับ อ่าสำหรับใครที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ จัดไป